จัดเต็มกันจริงๆงานนี้สำหรับ Byenior 2014 Universal Hollywood Super Hero ที่จัดขึ้นณห้องประชุมทรายเงิน โรงแรมสายลม เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557 โดยมีคอนเซปต์ในการแต่งกายคือ Hollywood and Super Hero ซึ่งชาว MCT ทุกคนพร้อมทั้งอาจารย์ทุกท่านก็จัดเต็มกันมาทั้งนั้น ก่อนเริ่มงานชาว MCT ต่างก็ทยอยมาลงทะเบียนเข้างานกัน และสำหรับบรรยากาศภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆ เช่น ทั้งเต้น เล่น ขับร้อง การเปิดวิดีโอให้ทุกคนได้รับชม และที่พลาดไม่ได้สำหรับการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนั่นเอง งานนี้หัวหน้าสาขาและท่านอาจารย์ท่านอื่นๆ จะว่ายังไงกันบ้าง
ความรู้สึกในงานวันนี้ก็มีความสุขนะครับ มีความสุขที่ได้หนึ่งก็คือว่าได้เห็นเด็กๆ ทุกชั้นปีได้มารวมกันปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของปี 4 ที่จะจบไปนะฮะแล้วก็แต่ละคนเห็นความร่วมมือด้านของการจัดงานปี 3 จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานปี 1 ปี 2 ก็ให้ความร่วมมือในการแต่งตัวอะไรต่างๆ มากมาย ปี 4 ก็เต็มที่สิ่งสำคัญที่สุดได้รอยยิ้มและประทับใจกลับไปสำหรับครูนี้ในความรู้สึกของตัวเองในฐานะที่ปรึกษาก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่ทุกคนทำแล้วก็ความเป็นพี่เป็นน้องของ MCT ก็คือของสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่า ไม่มีขอบเขตใดๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปีไหนพี่น้องก็ยังรักกันเสมอ และความเป็นสื่อสารมวลชนก็คงจะยังอยู่กับเราตลอดไป อันนี้ก็คือความรู้สึกที่ครูบีอยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ
ตอนนี้นะครับงานก็ได้กำลังจะจบแล้วนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ที่เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในงานนี้นะครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจับของขวัญแจกชาว MCT โดยรุ่นพี่ปี 4 ภายในงานจับฉลากและการแจกของขวัญให้กับรุ่นพี่ปี 4 ซึ่งจับฉลากโดยท่านอาจารย์ของสาขาด้วยค่ะ งานนี้รุ่นพี่ปี 4 จะประทับใจแค่ไหนกันล่ะคะเนี่ย
ค่ะสำหรับความรู้สึกในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจมากที่น้องๆทำให้ขนาดนี้นะคะ ไม่เคยคิดว่าแบบตัวเองรับน้องมา เพราะว่าเป็นพี่วากแล้วก็วากน้องไว้เยอะมาก ไม่คิดว่าน้องจะทำให้ขนาดนี้ค่ะเรียกได้ว่าซาบซึ้งใจมากเลยค่ะ น้ำตาไหลเลยค่ะ
จากนั้นมีการประกวดความสวยความหล่อของชาว MCT ใครได้รางวัลอะไรไปบ้างไปดูกันเลยค่ะ หลังจากเสร็จกิจกรรมต่างๆแล้ว ชาว MCT 3 แต่ละคนก็มอบของขวัญเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับรุ่นพี่ปี 4 แหมแหมแหมงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็เป็นเพราะความร่วมมือของชาว MCT ทุกคนนะคะเนี่ย ถ้าหากขาดชาว MCT ไปงานนี้ก็คงเกิดไม่ได้ และไม่ได้เกิดจริงไหมล่ะคะ
สำหรับงานวันนี้นะครับผมรู้สึก ประทับใจหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เรื่องพิธีในงานหรือว่าความสนุกสนานในงานนะครับผม
ก็ประทับใจมากนะผมอาหารนี่ก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
อร่อยมากครับวันนี้แล้วก็บรรยากาศรอบๆงานของเรานี่เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับคุณเกล
ครับผม